ໂຕໃຫຍ່ຫຼືໂตน้อย เอาแล้วบักเหลือง บักเหลืองเอาแหละ เอาของเจ้าของกับพ่อเจ้าของยั่วขึ้นบาดนึง เอาแล้ว เอาแล้วตัวบักใหญ่นึง หายไปเกาะงาใหม่ ว่ามันได้ตัวที่ห้าแหละ
ສະບາຍດີເນາະທຸกคน ມື້ນີ້ເຮົາຊິໄປຕຶກເບັດຢູ່ແຖວທ່າໂພເນາະ ເຊິ່ງວ່າເຮົາຈະໄປກັບໝູ່ຂອງເຮົາ ຄືໝູ່ຢູ່ທາງຫຼັງເນາະ ຂັບເຮືອຢູ່ ກ່ອນທີ່ຈະມາໄດ້ເມື່ອກີ້ນີ້ກໍຕິດຈັກ ຈັກຕິດບໍ່ໄດ້ເນາະ ถือว่าพบอุปสรรคไปหลายเติบเนาะ แต่ว่าเรากำลังมุ่งหน้าไปทางหน้า เพื่อจะไปหาບ່ອນຕຶກເບັດ
หลังจากที่เราแล่นเรือมาโดนเติบเนาะ เราก็มาพ้อสถานที่ที่เหมาะสมจนได้ ทำอิฐเราก็ได้แนมหาบ่อนว่าบ่อนใดเหมาะสมเนาะ ตอนนี้ก็ให้หมู่เสียบเหยื่อก่อน เพื่อเกียมป่อนเบ็ดลงน้ำ ส่วนว่าเราก็เสียบเหยื่อเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ทำการป่อนลงด้านเทิงเช่นเดียวกันให้หมู่ป่อนอยู่ลุ่มเนาะ อันนี้ก็จะเป็นจุดทำอิฐเนาะ เดี๋ยวมารอลุ้นนำกันว่าสิหมานหรือว่าสิแป๊ก <laughs> โอเค รอลุ้นรอลุ้น หลังจากที่ตึกไปโดนแล้ว มันบ่ถูกเนาะทุกคน ก็เลยว่าเปลี่ยนจุดใหม่ ย้ายมาจุดเบื้องขวามือ ก็เลยได้หย่อนลง แล้วก็มารอลุ้นนำกันเนาะว่าสิหมานบ่ในจุดนี้ มาลุ้นนำกันเนาะว่าสิถูกบ่ โตใหญ่หรือโตน้อย เอาแล้วบักเหลือง บักเหลืองเอาแหละ บักเหลืองเอาแหละ โอ้โห บักเหลืองตัวน้อยๆหนึ่งทุกคน โตเท่าหลามผ้านี่ เจ้าของเพิ่นตึกเพิ่นก็หัวอยู่เนาะ โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็มาพ้อจุดที่สองจนได้ ก็ทำการมัดเรือเนาะ และก็ให้หมู่เสียบเหยื่อให้คือเก่า เพราะว่าเพิ่นอยู่ใกล้ เราก็ได้จับเบ็ดของเราขึ้นมา แล้วก็ไปหย่อนและให้หมู่เพิ่นหย่อนอยู่ทางท้ายเพิ่นว่ามั่นใจที่สุดเพิ่นว่า ส่วนเราก็หย่อนทางเทิงเนาะ เราก็คิดว่ามั่นใจคือกัน เอ้า มารอลุ้นว่าไผสิถูกก่อนไผ ในเมื่อมันบ่ถูก เราก็เปลี่ยนจุดมาบ่อนข้างเรือ สังเกตเบิ่งคันเบ็ดหมู่ ตีงอยู่เนาะ สังเกตเบิ่ง เฮ็ดคือกอนี่แหละ ว่ามันสิเป็นจั่งใด โอเค โอเค โอ้โห เอาแล้วบักเหลือง บักเหลืองน้อย ถูกหาง เจ้าของเพิ่นหัวอยู่ เอ้า ของเจ้าของก็บ่เจ้าของ ยั่วขึ้นบาดหนึ่ง หมุนหมุนหมุน มาเบิ่ง มาเบิ่ง สิติด สิติดบ่ เอาแล้ว เอาแล้ว ตัวบักใหญ่หนึ่ง โอ้โห ตัวใหญ่เลย ตายตาย เจ้าของเพิ่นว่าของกูถูกตัวน้อยๆเท่าหลามผ้า บัดของมึงคือว่าถูกตัวใหญ่เนาะ <laughs> ของหมู่ถูกหางเนาะ ส่วนว่าของเจ้าของก็ติดปากเลย พอดีปลาเรารวมทั้งหมดได้สามโตเนาะ เปลี่ยนอยู่สองสถานที่ ได้สามโต ก็พอมีกำลังใจสู้ต่อ
โอ้ย หมานเสยตัวหนึ่งเมื่อกี้นี่
โอ้หอนหางกินเบ็ดกูขอเอาหางมาเลย
เมื่อกี้นี่ถือตัวหนึ่งตัวใหญ่ แต่ว่าของหมู่อั่นถือแต่หาง กูบ่คิดว่ามันถือได้จะได้ถือแต่หางก็ว่าได้ ไป เราลองลุยต่อ
บ่แหงมันอยากแนมหาวันใหม่
ย้ายเนาะ ผิดไปซื่อๆ <laughs> บางที
เอ้ากินได้จังไดเอ้า
เอ้าหลุดวะ
หลุด
เมื่อกี้มันกินซะบ่
<laughs>
มึงบ่ดึงสิทธิ์มันเนาะ
ไม่ไม่ไม่
ย้อนลงอีก ย้อนลงอีกนะ
ตัวซ้ายมันฝัง
โอ้ย
มันบ่เมื่อ
เอาแล้วแล้วสู้ตัวใหญ่บ่จัก
เอาแล้ว
<laughs> ตัว เอาอีกแล้วตัวหนึ่ง
เบ็ดคันน้อยก็มีแต่โตน้อยๆ
เออ หมานหมานหมาน เบิ่งทุกคนเบิ่งใกล้ๆนำกัน
นี่
ตัวที่สามแล้ว
เอายกยกขึ้นให้เบิ่งแหน่เออหมู่เราได้สามตัวละเจ้าของยังได้ตัวเดียวอยู่
กูย่อขึ้นมาหัวสิหัวได้จะว่าสุ
มันบ่หนีจั่งซี้กูเปลี่ยนบ่อนตั่วคือว่าได้อยู่นี่สามตัวเนาะเนาะ
อืม
มึงสองกูหนึ่งได้สามได้สี่ตัวแล้วรวมทั้งหมดไปต่อ
บ้านตะพุบ้านตะพุตะ
สถานที่แม่นอยู่ตะโพเราพากันมาถือว่าไกลเติบโอ้ยรอบเขาอยู่นี่
ให้ถึงก่อนกะเกาะเกาะ
ก็ว่า
อืม
ปึ๊บ
อ้าวเออ
ได้บ่
อืมสถานที่อยู่ที่บ้านตะโพใต้เพราะว่าแถวนี้มันบ่มีห้วยเด้กอป่าที่อยู่ในกอ
ฮะ
แถวนี้มันบ่มีห้วยป่ามันอยู่ในกอไผ่
ปลามันก็เลยอยู่แม่นบ่
อืม
ว่าคิดว่ามันเป็นบ่อนที่เหมาะสม มารอเบิ่งนำกันเนาะ
จับจับที่เหนือๆเลยเด้อ
ว่าสิหมานบ่เอออึ๊บเดี๋ยวกูดึงขึ้นดอก
อือ
เบาๆเบาๆเบาๆดึงขึ้นก่อน
โอเคไว้ยะมันลงดิอืมยะแล้วก็ย่อย่อปลากำลังกินไว้ได้บ่ขึ้นไปอยู่วะ
โอ้กูว่าย้อนใส่รอบเขาว่ามันบ่ให้มันเกาะจั่งใด
ก็สิว่าลากยาม <laughs>
ย้อนใส่รอบเขามันบ่มีรอบบ่เกาะตอนนี้ก็งานเข้าละของหมู่เกาะคือกันเนาะดึงจั่งใดก็ดึงบ่ขึ้นเพิ่นก็ได้แก้เสื้อลงมุดน้ำจนได้เฮ็ดจั่งใดเนาะแนวเบ็ดมันบ่หลุดเนาะก็จำเป็นต้องมุดน้ำก็ลึกพอสมควรเพิ่นว่าฮ้วยคือมาน้ำลึกแท้เพิ่นว่าฮ้วยก็บ่จักสิว่าแหล้วมันก็มุดไปโดนเติบหั้นแหล้วแล้วก็รู้ว่าเกาะหยังสุดท้ายไปเกาะง่าไม้เนาะง่าไม้ง่าบักยาวว่าอยู่เฮ็ดจั่งใดก็ดึงบ่ขึ้นสุดท้ายก็พากันปลดได้สำเร็จเนาะ
ย้ายมาก็หลายจุดแล้วเนาะ แต่ว่าบ่ได้ อันนี้เราสิขี่ลงไปใต้เนาะ
มาแล้วเด้อ จุดต่อไปนี่ และตอนนี้เราก็มาฮอดครึ่งทางละ ฮอดครึ่งทางแล้วเราก็สิทำการหย่อนเบ็ดคือเก่าเนาะ
ตื้นเด้อเฮ้ย ตื้นก็อย่ามัน กูเคยตึกถืกบ่อนตื้นอยู่ โอ้โอ้ย กูก็บ่หาวมาเนาะ แทนที่กูสิดึงจั่งสิเข้า โอ้ย เอาละทุกคน ตัวหนึ่ง เอาละ เอาละ โอ้ กว่าสิได้ น้ำตื้นๆเด้นะ ลำบาก โอเค มาแล้วตัวหนึ่ง เด้ ตอนนี้ก็เวลาเกือบสิบสองโมง โอ้ เสียงมันฮ้อง หมานหมานหมาน ไป เป็นหมู่กัน เบ็ดเกาะทุกคน อึ๊บ อืม แล้วก็คาเกาะแน่ คนละตึกหลายโพดจั่งว่า
ໃນຂະນະທີ່ເຮົາກຳລັງຕຶກຢູ່ເນາະ ຂອງໝູ່ກໍຖືກຈົນໄດ້ເນາະ ປາກົດ ບັກເຫຼືອງ ມັນກໍຍິ້ມເປີ້ຍຢູ່ແຫຼ້ວ ແນວວ່າມັนຖືກ ໂຕຕໍ່ໄປເນາະ ส่วนว่าเราได้แต่สอง มันบ่แม่นสี่โตแล้วบ่นี่ มันก็ดีใจแหล้ว บรรยากาศรอบๆก็โอเคเลยเนาะ ก็จะมีพวกที่เขามาตึกเบ็ดเนาะ เสื้อสีส้มด้านหลัง มาตึกคือกัน ก็ถือว่ามีกำลังใจอยู่ต่อเนาะ ของเรานี่ก็เกาะอีกเนาะ จั่งแม่นซวยนะเรานี่ ซวยซ้ำซวยซ้อนซวยไปเรื่อยๆ เทิงบ่ถูก เทิงซวยเทิงเกาะ โอ้ยว่าตาย ก็ยังดีที่ว่าเราดึงไปดึงมาแล้วมันหลุดออก โอเค ถือว่ารอดตัวบ่ได้ลงน้ำ คันซั้นเป็นปัญหาใหญ่อีกละ เบ็ดของเราก็ได้ขาดออกจากกัน ดีที่ว่าเราได้เกียมเอาเบ็ดมานำเนาะ เราก็เลยได้ได้เกียมพร้อมแล้วก็แกะออกมาแล้วก็ทำการยักเบ็ดเนาะ เบ็ดก็ประมาณนี้เนาะ เป็นเบ็ดสีทอง บ่ใหญ่ปานใดเนาะ เบ็ดทอง โอเค เราก็เก็บไว้ ยักเบ็ดแล้วเราก็ตึกเบ็ดต่อเนาะ สถานที่นี้ก็เป็นสถานที่ที่เหมาะสมเนาะ คิดว่าน่าจะมีปลากิน แต่ว่าเวลาที่เราหย่อนลงไปเนาะ ปลาบ่แหบบ่ติดอิหยังก็เลยว่าล่องเรือลงไปใต้อีก ล่องเรือลงไปลุ่มอีกเนาะ ไปตึกอยู่บ่อนใหม่ เพราะว่าบ่อนที่ว่าเราตึกมันบ่กิน บ่แหบ ก็เลยมาจุดต่อไป จุดนี้เราก็ดึงเบ็ดของเรายกๆๆเนาะ แต่ว่าไปรอลุ้นของหมู่เนาะ หมู่นี่แบบมันนั่งบ่ปากเลยนะ มันน่าจะแหบของมันล่ะคิดว่า ของเราก็มิดจี่หลีเนาะของเรา ก็ถือว่าบ่มีปลากินเนาะ มิดจี่หลี ยกไปยกมา ย้ายไปย้ายมาอยู่นี่ล่ะของเรานะ เอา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 เฮ็ดแล้วหมู่ว่าบ่แหบก็ถูก มันก็ดึงขึ้นแล้ว อู้ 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 บักเหลืองตัวบักใหญ่ของมัน มันก็ยิ้มเป้ยอีกคือเก่า ว่ามันได้ตัวที่ห้าแล้ว ว้า มันจับโซ่เจ้าของแสงตาเพิ่นบ่ธรรมดา โอ้ย ออนซอนเด้เนาะ บ่แดดก็ใส่หมวกนะเพิ่นนี่ เออ ถือว่าหมานแหละมันน่ะ เอาตัวบักใหญ่ของมัน จากนั้นมันก็ได้อีกตัวหนึ่ง โอ้ย ดีดดูดาวดูดาวอยู่ มาอีกแล้วมันว่า หมานเป็นหมานนะมันน่ะ มาเบิ่งปลาที่เราได้ในมื้อนี้เนาะ สรุปเบิ่งเลยนี่ได้อยู่หนึ่ง สอง สาม มาพี่มาพี่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดแม่นบ่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดโต ได้แปดโตทุกคน โอ้ บงกัดหลายโพดพี่น้องเอ้ย มากับหมู อยู่ทางหน้านี่นี่เนาะปลาเรา นี่ ประมาณนี้เนาะหกโต เออแปดโต <laughs> กว่าข้าวก็บ่ได้กิน พากันสองคนข้าวก็บ่ได้กิน จนฮอดสองโมงตอนนี้ เนาะ เอาห้อยปลาก่อนทุกคนเลย <coughs> ปลาของเราแปดโตมื้อนี้ กว่าสิได้ก็บ่ง่าย ไปแต่เช้าจนฮอดสองโมง ข้าวก็ยังบ่ทันได้กินเนาะทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ พ้อกันอีก พีหน้าเด้อทุกคนเด้อ